ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นี่ ผมก็จะมาแนะนำเป็นลำโพงนะครับชุดลำโพงเสียงนะครับที่มี ความเสียงดังนะครับผมเสียงดังมากกว่าตัวลำโพงตัวกลมนะครับนี่ก็บลูทูธ นะครับสำหรับท่านไหนที่มองหาลำโพงที่มี เสียงดังอยากได้เสียงดังๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ เนี่ยนะครับจะตอบโจทย์ให้ เพื่อนๆที่ต้องการ นะครับวันนี้ผมก็จะมาเทสให้เพื่อนๆดู นะครับ นะฮะผมจะเปิดให้ลองเทสให้เพื่อนๆดู นะครับหาเปิดก่อน นะครับผมก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะฮะ
Play by TF card.
เนี่ยฮะเพื่อนๆลองฟังดูเสียงดังชัดเจน นะฮะ ไฟเพื่อนๆถ้าไม่เอามันก็มีติด ปุ๊บนะฮะ โอ้เสียงดังมากครับเพื่อนๆ ปุ๊บ นะเพื่อน นี่ฮะเสียงดัง ครับ เนี่ยเพื่อนๆสามารถเร่งเสียง นะ ถือว่าดังมากครับเพื่อนดังมากดังมาก นะฮะ นะฮะ ฮะดูเพื่อน นะถือ นะถือว่าตอบโจทย์นะฮะ นะผมจะหลีลงผมจะหลีลง นะฮะหลีลง ครับสามารถตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์นะครับคอนะฮะคอที่ ดักนกอยู่นะครับผมเนี่ย ถือว่าดังกว่าทุกรุ่นครับรุ่นนี้ครับเพื่อนๆนะผมจะ ให้เพื่อนๆดู นะต่อไป เนี่ยฮะ <coughs> ครับ นี่เป็นอีกแค่ระดับหนึ่งนะครับผมจะเร่งให้ดูครับเพื่อนๆ นะฮะผมจะเร่งให้เพื่อนๆดู นะฮะ โอ้โห บอกเลยครับรุ่นนี้นี่ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ใครต่อใครหลายคนแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีลำโพงรุ่นไหนที่สามารถเสียงดังขนาดนี้นะครับ ผมก็ จะมาอัปเดต สิ่งใหม่ๆนะครับของใหม่ๆที่ เพื่อนๆต้องการ นะครับ ท่านไหนเนี่ยที่สนใจ นะครับอยากได้ลำโพงรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆก็ทักมานะครับส่วนราคาเนี่ย ผมก็จะลงไว้ในใต้วิดีโอเช่นเดิมนะครับส่วนวิดีโอของผมเนี่ยผมก็จะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นราคาไหนนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆราคานั้น นะครับ นะฮะเนี่ยผม test เพื่อนๆดู นะฮะ นี่เสียงนกคุ้มอ่ะ นี่อีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อนนะเร่งผมเร่งให้อีกดู นะเร่งนี่เร่งโอ้โหนี่ครับเพื่อน โอ้โห นะฮะดัง นะครับ ถือว่าดังสุดครับดังสุดครับเพื่อนๆนะฮะ ปิดนะฮะนี่คือปิดปุ๊บเนี่ยฮะ มีนะฮะมีบลูทูธมีฟังก์ชันครบครับแล้วเสียงเนี่ยสามารถเร่งได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ใครต่อใครหลายคนที่ มองหาลวดทองเหลืองนะฮะเป็นทองเหลือง นะครับ ทองเหลืองที่ ทำห่วง นกอีลุ้มหรือว่าไก่นะครับ เนี่ย ก็มีเราก็ขายครับก็มีเราก็ขาย นะครับก็ขาย นะแล้วแต่ครับแล้วแต่ท่านจะ เลือกแบบไหนนะครับผม ก็ส่วนวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่ลำโพงนะฮะกับทองเหลือง โอเคครับก็ เอาไว้วิดีโอหน้าเจอกันก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอ สวัสดีครับเพื่อน